ครับผมสวัสดีครับคุณลูกค้า ทุกท่านนะครับผม อ่า วันนี้เรามีโอกาสได้นำเครื่องผสมอาหารรุ่นสองร้อยกิโลนะครับมาที่ ทองคำฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้าน
บ้านไทยเจริญ
บ้านไทยเจริญตำบล
ตำบลปากช่อง
ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องนะครับผม
อำเภอปากช่อง
อ่าวันนี้ก็ลูกค้ามีส่วนผสม
ที่ อาหารของอะไรคะ
อาหารของวัวนมครับวัวนม
วัวนมล้วนๆนะคะ
อืม พอดีส่วนผสมยังมาไม่ถึงก็ผสมลองดูแค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะผสมเท่าที่มีก่อน
มีหญ้ามี
กากมัน
กากมันแล้วก็มีหัวอาหารนิดนึงเนาะลองผสมดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย อ่ามาพร้อมแล้วค่อยผสมให้ให้กินไปเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ผมว่าเข้าแล้วแหละ ประมาณหกเจ็ดนาทีก็เข้าแล้วทีนี้
สวยเนาะ หอมเนาะ
หาอะไรมารองพี่
ส่วนผสมหอมมากเลย ที่ฟาร์มวัวนมนะคะลูกค้าสนใจมาดูเครื่องได้นะคะ
มามามาซื้อมาซื้อลูกวัวมีลูกวัวขายใช่ไหมครับนี่
ลูกค้าเขตอำเภอปากช่อง เขตอำเภอปากช่องนะคะอยากเห็นของจริง
พี่มีมีลูกวัวลูกวัวนมขายใช่ไหม
ตัวจริงมาดูได้นะคะที่ฟาร์มทองคำฟาร์ม
ว่าใหม่แล้วว่าใหม่ ไป ที่พี่มีขายด้วยนะ อ่าที่ทองคำฟาร์มนะครับมีลูกวัวนมจำหน่ายด้วยนะครับ
เหรอ
ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมอยู่ที่บ้าน
ไทยเจริญ
บ้านโนนเจริญ
บ้านไทยเจริญ
บ้านไทยเจริญตำบล
ไทยเจริญ
คำทองหลางนะเออ
ตำบลปากช่อง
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 อำเภอปากช่อง
ตำบลปากช่องอำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่อง
ตัวถังตัวนี้ขนาดกี่กิโลคะ
บ้านไทยเจริญ สองร้อยกิโลครับตัวถังสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับผม
รับประกันให้ไหมคะ
รับประกันให้หนึ่งปีนะครับผม
หนึ่งปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยช่างสำราญรับประกันให้หนึ่งปี
อารุ่นนี้ใช้มอเตอร์สามแรงนะครับ
แล้วเมียรับประกันกี่ปีคะ
มีรับประกันชั่วชีวิตนี้จะหาไม่ มีทางออกสองช่องทางนะครับมีบนกับล่าง
อ๋อ
อืมด้านล่างก็ไว้ทำความสะอาด
ทางออกสองช่องทางนะคะลูกค้า
ยากมาเลย
โอ้ออกเร็วจวดๆเลย สวยหอมน่ากินมากเลยนะคะ